สวัสดีครับท่านกับพวกผม Baronny นะครับและ World of Tanks โลกแห่งรถถังนะครับผมก่อนอื่นผมก็ต้องขอกราบสวัสดีปีใหม่นะครับ เพื่อนๆและผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับแล้วก็ต้องขอ Merry Christmas ย้อนหลังด้วยแล้วกันนะครับและสำหรับวันนี้นะครับเราจะมาเล่นฉลองปีใหม่กันนะครับผมจะมาเล่นรถถัง tier 9ทั้งหมดที่ผมมีนะครับก่อนที่จะหยุดปีใหม่ไปนะครับผมและตอนนี้นะครับรถถัง tier 9ของผมก็มีทั้งหมดอยู่4คันนะครับจริงๆมีมากกว่านี้แหละแต่ขายไปแล้วนะจะซื้อ tier 10ก็ต้องขายนะครับเพราะว่าเก็บเงินไม่ทันนะครับจริงๆน่าจะมี5คันนะและก่อนเราจะไปลงสู่สนามรบกันนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับ แล้วก็ผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาชมคลิป World of Tanks ของผมนะครับถ้าชอบก็กดไลค์ให้ด้วยแล้วกันนะครับผม โอเคไปเจอกันในสนามรบเลยครับ มาครับตาแรกครับ M103 ครับผม ก็ยังคงสนุกกับการเล่น M103 อยู่นะเป็นรถถังที่ ผมสนุกมากนะกับการเล่นนะครับเป็น tier 9ที่โอเค ถ้าไม่ติดว่ารถมัน turret มันใหญ่แล้วมัน ไม่แข็งอะ <laughs> นะแต่ตอนนี้โอเคได้ top tier ด้วยนะครับคิดว่าตานี้ เราน่าจะเฉิดฉายนะเพราะว่า top tier นะครับ top tier รถถังหนักด้วยน่าจะโอแหละ เฮ้ย spot โดน spot เรา spot เขาแต่ไม่แน่ใจเขาคงเห็นเราอะคันนี้ยังไม่มี sixth sense เลยนะครับเกือบมีละ อีกไม่นานอีกไม่นาน โอ้ Crusader SP มาจอดยิงตรงนี้เลยโคตรใจอะ ถ้าโดนสวนนี่คือตายนะครับนัดเดียวแต่รถมันแบนนะครับ เฮ้ยตรงนี้มี ยิงไม่เข้าครับยิง IS-6 เราไม่เข้า IS-6 ก็ยิงไม่เข้าครับ Object 704 วิ่งเข้าไปแล้ว พี่ IS-6 ก็ดันไปดิผมจะได้เข้า ผมจะดันไม่ลายนี้ครับ คันนี้ไม่น่าจะมีปัญหาเขาถอยมาเอ้ยข้างหน้าโอ้โห โอนนี่เหรอ ยังพูดไม่จบเลยโดนยิงสวนละ เดี๋ยวล้อพังแป๊บ โอนี้ไม่น่ากลัวเท่าไหร่นะครับ tier 7เองแต่เขาใช้ปืน ลำกล้องใหญ่ไงมันก็เลยเข้านะครับแต่เข้าไม่เต็ม damage หรอกผมไม่รู้ว่า ลายข้างหลังเขามีเพื่อนไหมไง ถ้ามีโอนี้คันเดียวผมเข้านะครับ เฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไง อู้ AT ครับ ตรงนี้ได้ไหมไม่ได้วะ เมื่อกี้โดนยิงไม่เข้านะครับ โดนช่องมองแต่ไม่เข้า เดี๋ยว ใจเย็นใจเย็น เฮ้ยนี่ไงโอนี้ นี่ไงไม่โดนวะ 29รับกระสุน <laughs> ไปแทนหน่อยแล้วกันเพื่อนโดนไป300มั้ง เฮ้ยยิงด้านนี้ เดี๋ยวนะตรงนี้น่าจะได้นะแต่ว่า เฮ้ยเข้ามาแล้ว เข้าครับเข้า แล้วโอนี้มันออกมาแล้ว ที29โทษทีเพื่อนที่ต้องให้รับกระสุนแต่ว่ามันไม่ยิงเราวะ อ้าวที่เดิมเอาไม่ได้ครับไม่เข้าแล้ว ใจเย็นนะเพื่อน ใจเย็น นี่ไงยิงตรงปืนกลมันฮะ เอ้ยจะบล็อกให้บล็อกไม่ทันครับ ออกมาแบบนี้ โหลดไม่ทันฮะ วู้ มีคนยิงโอนี้ครับแต่ไม่รู้ว่าใครผมยังไม่อยากหันไปดู เอาโอนี้แล้วกันเพจล่างครับไม่ตายว่ะ29อุ้ยไม่ตาย เพื่อน29ระวัง ต้องเอาโอนี้ก่อนครับโอนี้จะตายแล้วเดี๋ยวซ่อมล้อแป๊บ ต้องโอนี้ก่อนนะฮะ200 กว่าโดนยัดมา ไม่เป็นไรครับโอนี้พังแล้ว object ไงยิงโอนี้เมื่อกี้ ถึงว่ามันแรงๆ โอเค AT คันนี้ก็เข้าหันหลังครับตายครับอย่างนี้ โดน object 704เรายัด เข้าไปนะฮะ เขาเลยแค่4คันไม่น่าจะเป็นปัญหาแล้วอ๋อนี่ไง จุดอ่อนโอ้โหโดนเพื่อนเราโดน SPG ลงมาแล้วครับ T9 สหายร่วมรบ เฮ้ย SPG อ๋อเขาวิ่งหลบไปแล้ว เฮ้ย Star 2ครับ น่าจะ เพื่อนเราน่าจะเก็บไหมหรือเปล่า อ้าว อู้เดี๋ยวจะลิง ยิงไม่ได้เว้ย ตายแล้วครับ ขอเก็บอีกสักคันนะ เฮ้ย SPG ต้อง อยู่หลังหินนี้นะครับโอ้โห เราน่าจะเก็บได้แหละนี่ไง โดนไปครับไม่ตายครับ แต่เข้า เต็ม damage อยู่นะแต่ไม่ตาย ELC AMX เขาหลบไปแล้วผมเอา SPG ก่อนแล้วกันAMX น่าจะอ้อมผมแหละแต่ว่า ถึงรู้แต่ก็เอา SPG ก่อนฮะนี่ฮะ อุ้ยเดี๋ยวนะไทเกอร์2โอเคตายฮะแล้วก็นี่ไงอ้อมจริงด้วย เฮ้ยใจเย็นจะ <laughs> ไม่น่ารีบเลยเพื่อน ไม่น่ารีบนะเพื่อน <laughs> เดี๋ยวเราดันให้อ่ะ ดันให้ดันให้ <laughs> โอเค GG ฮะ มาครับต่อกันเลยกับ E75 ครับผม รถถังสายเลือดเยอรมันฮะ ตอนนี้ก็ค่อนข้างโอนะเป็น top tier อีกแล้วนะครับ สำหรับ E75 นี้นะครับเป็นรถถังที่ผมเล่นแล้วค่อนข้างมั่นใจมากเลยนะ คือรถถังมันแน่นอะรู้สึกแน่นๆอะเกราะมันหนานะครับตอนเป็น Tiger 2ก็โอเคแล้วนะแต่ว่าพอเป็น E75 นี่ยิ่งแบบลบจุดด้อยออกไปเยอะมากนะครับในเรื่องของเกราะด้านหน้านะครับ แต่ก็ยังมีจุดด้อยอยู่ก็คือบนหัวเรานะจะเห็นว่ามี ช่องมองผู้การนะครับ ใหญ่มากโอเค IS ใจเย็นเพื่อน โอ้เขาดันเข้ามาแบบนี้โอ้คันนี้ฮะ เฮ้ย SPG ก่อนแล้วกัน blow off แตกรางกระสุนไปฮะ แต่ไม่จำเป็นก็ได้นะจริงๆกระสุนน่าจะพอ damage พออยู่นะครับ แต่ว่าโอเค ได้ first blood แล้วครับเฮ้ย ขับผ่านกันแบบนี้อู้ Tiger 2ใจเย็นเพื่อนนายเกราะไม่หนาพอเฮ้ยเอ้ยยิงมันดิผมไม่มีโอเคโอเค <laughs> เสียดายอะ reload ไม่ทัน เฮ้ยโอ้โห KV ฮะ KV 3ยิงไม่เข้านะครับผมยิงไม่โดนแต่เขายิงไม่เข้าดันเข้าไปเลยดีกว่า โอเคเขายิงละโอ้โห ล็อกยิงฮะยิงเข้าด้วย <laughs> ไม่รู้โดนตรงไหนนะ พยายามจะเลิกอยู่นะครับนิสัยล็อกยิงเนี่ยแต่มันติด ล็อกอีกรอบ มันแก้ไม่หายอะดีโอ้โหโดนล้อครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร เพื่อนฆ่ามันเพื่อน ยิงมัน นั่นแหละ ใครน่ะอู้วิ่งออกมาแบบนี้ อู้ล้อพังครับเสร็จครับยิงเข้าเครื่องโอ้โดน SPG นะครับผมเมื่อกี้ โคตรแรงครึ่งหลอดเฮ้ยข้างล่างแพ้ฮะไม่เป็นไร เราดันแล้วกัน ไปกันข้างล่างให้ด้วยแล้วกันนะครับดันไปข้างหน้าก่อน โอ้นั่นไง SPG แต่ว่าเรามีเรื่อง ให้ต้องระวังมากกว่าโอ้โห โคตรหนัก โหหัวแบบนี้ฮะ ไม่รู้หัวใครอ่ะยิงไปก่อนนะครับ โอ้เขายิงเราไม่เข้าฮะ SPG SPG จะตายก็ไม่ตายข้างหลังไม่น่าเป็นไรนะ มาแล้วเฮียมาแล้วหนู ค่อยๆดันนะฮะหัว sniper เอ้ย SPG แล้วโอ้ยบ้าเอ้ย ขอนัดนึง <laughs> โอ้ย เกลียดจริง SPG เอ้าวิ่งออกมาแบบนี้ก็โดนนะไปเจอกันตาหน้าแล้วกันครับผม โอเคครับมาต่อกันเลยกับ Type 61 นะครับ อ่ะรับหน่อยแล้วกันเห็นชวนมาหลายตาละไม่ใช่คนเดิมหรอกแต่ว่า กี่ตากี่ตาก็มีคนชวนประตูนนะครับ รู้สึกถ้าเป็นประตูนเนี่ยจะทำภารกิจช่วงนี้ได้ค่อนข้างง่ายหรือเปล่าไม่แน่ใจ ไม่ได้เป็น top tier ครับแต่ไม่เป็นไรหรอกเราเป็นรถถังกลาง ออกแนว snipe ด้วยนะ ปืนก็โอเคนะครับสำหรับรถคันนี้ก็เลยไม่กลัวเท่าไหร่นะถ้าไม่ได้เป็น top tier อุ้ยเดี๋ยวเฮ้ยโอ้โหโดนแล้วครับโอ้โหอะไรวะ รู251ฮะ เพราะแต่ไม่แรงเท่าไหร่นะ แต่ ล้อนะครับเหลืองเลย ผมคงต้องspot อยู่แถวนี้ฮะเอา AMX ไปแล้วเหรอเพื่อน ไม่อยู่ด้วยกันเลยเหรอ ไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวผมพยายาม spot อยู่แถวนี้แล้วกัน เงียบจังเลย เฮ้ย อะไรนะ กูแย่ละเขาโดนเขาเห็นผมกันอะ SPG อย่านะ อย่านะเพื่อน ไปลงคันอื่นนะครับเราเป็นแค่สเกลแต่มาลงหัวเราเลย เฮ้ย SPG โดนนะเมื่อกี้ นะครับมันไม่ระเบิดนะครับถ้าพื้นไม่ระเบิดเนี่ยคือ SPG ยิงโดน เนี่ยถ้าระเบิดแบบนี้คือไม่โดนนะครับ ผมก็หวั่นๆเหมือนกันนะกลัวเขาแบบดันขึ้นมา ผมไม่ชอบเล่นสเกลเพราะมันอึดอัดนะครับเสี่ยงตายมากเลยแล้วคือเราไม่ใช่สเกลแบบสเกลอาชีพที่เป็นรถถังเบาไงเราเป็นรถถังกลางนะครับ แต่ผมก็อัพพลางตัวมาอยู่นะพลรถนะครับก็น่าจะไปวัดไปวาได้อยู่ แต่ถ้าเทียบกับอุ้ยเดี๋ยวโดน spot เทียบกับ AMX เนี่ย AMX ก็น่าจะเป็นสเกลอาชีพมากกว่าเรานะ อู้3คันครับตรงนี้ SPG ต้องลงแล้วเหรอเพื่อน ต้องลงแล้วล่ะ อุ้ยข้างหลังเราตายครับ นั่นแหละ จะออกไปยิงได้ไหมเนี่ย ลอง ไม่กล้าโผล่ไปมากครับกลัวโดน โอเคได้ spot damage ครับ นั่นแหละ spot รัวๆนั่นแหละ เฮ้ยข้างหลังนู้นมีอีกหนึ่งครับ อุ้ยเพื่อนยิงไม่เข้าโอเคได้อีกแล้ว แต่ความสนุกของการเป็น scout เนี่ยคือการมองศัตรูโดนยิงนะครับแต่ไม่ใช่เรายิงนะแต่มองศัตรูที่โดนเพื่อนเรายิงอ่ะนั่นแหละคือความสนุกของ scout นะครับ คือเราไม่ต้องทำอะไรเองนะแค่มองแค่ดูให้เพื่อนนะครับเพื่อนเราจะจัดการเองนะครับมันสนุกตรงเนี้ยเอ้ยเดี๋ยวข้างหน้า อุ้ยเขายิงรัวๆเลยเว้ย T57 Heavy ครับ เอาอีกเพื่อน SPG ใครก็ได้ลงหัวมัน ผมอยากออกไปยิงนะแต่ กลัวไม่ได้กลับมาดิ ยิงมันหน่อยครับ เดี๋ยวลองอู้เขาเล็งมาทางนี้วะ ไม่แน่ใจว่าเห็นผมอยู่หรือเปล่านะครับ แต่ว่า T57 ผมนี่โดนยิงรัวๆเลย เดี๋ยว ลองยิงที่ตานี้ นั่นไงครับ สวนมาครับโดนสวน ผมยิงเขาเข้านะแต่เขาก็สวนผมก่อนจริงๆเราสวนเขานะครับ แต่โชคดีที่ยังยิงเข้าโอเคนั่นแหละ เสร็จไปหนึ่งฮะเอาคันนี้ต่อเลยเพื่อน ข้างหลังนู้นยังไงวะน่ะ เฮ้ยเขาไม่ได้เล็งเราอ่ะ อุ้ยเขาเห็นแล้ว ยิงแล้วถอยฮะ นั่นแหละ อีกนัดตายเลยนะ เฮ้ยเขา ขึ้นมาแบบนี้ โอ้ยไม่เข้าได้ไงวะข้างๆนั่นน่ะ ยิงด้านข้างเลยนะครับเนี่ยแต่ไม่รู้โดนตรงไหน เอาไม่เข้าครับแต่ critical hit โดนอะไรวะโดนล้อเหรอ เฮ้ย กดไม่ลงครับไม่เป็นไร เอา รู้สึกตรงนี้จะเหลืออีกคันหนึ่งนะ เฮ้ย นู่นอุ้ยเขายิงมาครับ <laughs> เห็นกระสุนลอยมานะแต่ไม่น่าจะโดนผมก็เลยไม่หลบนะครับ ได้อยู่ตานี้ ถือว่า ค่อนข้างสำเร็จนะครับผลเป็นผลมากกับการสปอตของเรานะโอเคเดี๋ยวเราไปช่วยเพื่อนทางนี้นะฮะ FV โอ้โห FV ครับ ยัดหน้าเพื่อนผมตายไปแล้วหนึ่งศพ เขาโหลดนาน บวกเลยฮะ น่าจะมี20วิอะ ล็อกครับแล้วก็โอ้โหไม่น่า ไม่ควรเลย ไม่ควรนะอุ้ยโดนใครส่องวะนะ เฮ้ยจะตายแล้ว นี่ครับเอ้าไม่ตายครับจบครับจบโอ้โหจบเลยอะ นึกว่า <laughs> จะตายไง โหถ้าไม่ตายผมปล่อยเมาส์เลยเมื่อกี้นะครับเขาไม่จบผมก็จบนะครับ <laughs> โอเค จะเจอกันตาหน้าฮะ แย่ว่ะมาเล่นแย่ตอนสุดท้าย มาฮะ มาเล่นโซเวียตกันบ้างนะครับ T10 ครับ แต่ด่านนี้ผมไม่ชอบอย่างหนึ่งนะ เนี่ย ช่องตรงนี้ครับ วิ่งผ่านทีไรนี่โดนยิงตลอด ดูตานี้จะรอดไหม รอดไหมรอดไหมนั่นโดนแล้วครับไม่มี sixth sense ด้วยอย่ายิงอุ้ยรอดครับรอด โอ้ คือ T10 มันเร็วไงมันก็เลย ผ่านมาได้นะครับแต่ลองนึกถึงรถอื่นๆอย่าง E100 อะไรพวกนี้ที่ได้ด่านนี้ดิ คือวิ่งผ่านเนี่ยโดน spot แน่นอนนะแล้วโดนยิงแน่นอนมันจะชอบมีคนมาซุ่มอยู่อีกฝั่งหนึ่งอะ ผมก็เลยโคตรเกลียดด่านนี้จริงๆโอเคเดี๋ยวเราดูดีว่าเฮ้ยอะไรนะอะไรนะอะไรนะ เฮ้ยยิงได้ครับ turret ครับ เขาถอยไปแบบนั้น แต่เพื่อนเราก็ไม่มีเหมือนกันนะเราก็จะดันไปก็จะใช่เรื่องนะ เฮ้ยนั่นนั่นนั่น นี่ไง โดนไปดิ โอ้เขาจอดเลยครับจอดนิ่งหวังแลกกับโอ้โห ไม่รู้ว่าเขาจะกล้าเดี๋ยวขออีกนัด โดนด้วย ไม่รู้ว่าจะโดนนั่นอะ แต่โอเคฮะ 2-1ฮะ เขายิงโดนโอ้เพลทหน้าเลยครับ แต่ว่ามุมมันไม่ได้แหละผมหันด้านข้างเข้านะครับมันก็เลย กรอบมันก็เลยไม่ได้มุมนะครับ ถ้าหันหน้าอาจจะเด้งนะ เอ๊ะ ทำไมไม่มีใครเลยอ่ะ Centurion AX ครับ ผมไม่ได้เป็น top tier เหรอ กำ นึกว่าเป็น top tier เห็น Centurion AX นะครับ tier 10งงเลยแป๊บ เข้าไปเลยก็ได้นะผมว่า เขาน่าจะดักอยู่ ลึกๆหน่อยอะ ถ้าไม่มีขนาดนี้นะ แต่ค่อยๆฮะนั่นไงโอ้2คันครับเนี่ยเขาดักตรงนี้ฮะเฮ้ย ออกมาแบบนี้ โดนไปครับ AMX 50B แล้วก็ Type 4 นะครับ โอ้รู้สึกลายนู้นนะครับลายอีกด้านหนึ่งอ่ะเขาดันทะลุไปเลยนะ ดูจากมินิแมปนะครับ น่าจะทะลุเข้าฐานเลยแหละเดี๋ยวเราตรงนี้ เอาเดี๋ยวผมเล็งคันข้างหน้าไปโดนคันข้างหลัง นั่นแหละนั่นแหละ เอาให้เขารู้ เขาวิ่งไปไหนฮะ AMX 50 วิ่งไปไหนแล้วเพื่อเอ้า critical โอ้โห เสียดายว่ะโดนล้อ Type 4 ตัวคนเดียวแล้วเพื่อน เดี๋ยวนะผมไม่รู้ว่าก้อนหินมันอยู่ตรงไหนอะ เฮ้ย Type 4 มัน ใช้ซากเพื่อนเป็นกำบังวะ ไอ้หญ้าตรงนี้มัน นั่นแหละยิงไปแล้วครับ เพจล่างเอาล้อแล้วกันแล้วก็ แฟลงครับ เพื่อนตามไหมตามไหมอุ้ยเดี๋ยวนะ ข้างหลังนู้นก็มีฮะ <laughs> ขอหลบหน่อยเพื่อน ขอหลบหน่อย <laughs> มาเอ้ากำตายก่อนโหลดเสร็จพอดี เดี๋ยวใช้ซาก Type 4 หลบแล้วกัน ใครครับ121ยิงมาได้ไงวะเฮ้ยมันยิงได้ไงอ่ะ อยู่อีกด้านหนึ่งเลยเนี่ย ขอสักโอ้โหยิงอะเราก็ยังยิงเข้าฮะว่ามันยิงแม่นอย่างนี้ครับ ไป ใจเย็นเพื่อนขอไปก่อน ไม่ได้คิวแต่ก็โอเคฮะ damage ผมพอใจกับ damage ที่ผมทำตอนนี้นะครับยังควรจะได้คิว MX 50B นะคันแรกอะดันไปโดนล้ออะ น่าจะเล็ง turret ไม่น่าเล็งล้อเลยเซ็งว่ะ โอเคครับผม GG ฮะเจอกันตาหน้าครับผม มาฮะตาสุดท้ายนะครับตาสุดท้ายของปีนี้นะครับผมกับ M103 นะครับในด่านนี้เป็นด่านที่ผมไม่ชอบเลยถ้าเป็นทีมโจมตีอ่ะ คือถ้าเป็นทีมป้องกันเนี่ยยังโอเคนะครับแต่ด่านนี้ทีมโจมตีผมโคตรเกลียดถึงจะไม่มี SPG ก็ตามแต่ก็นะ ทำอะไรมากไม่ได้ฮะต้อง เดินหน้าบุกครับ มาดูว่าจะเป็นยังไงฮะตานี้ แต่ก็น่าจะโอเคอยู่นะระยะไกลนะครับเดี๋ยว ตรงนู้นสเกลใช่ไหม เราต้องพยายามดันไปยึด ข้างหน้าเราให้ได้นะครับถ้าอยู่ตรงนี้เนี่ย ไม่โอเคมี SPG คันหนึ่ง ก็น่ากลัวแต่ก็ไม่น่ากลัวเท่าไหร่ อยู่กันเยอะเลยนะลายนี้ หมายถึงทีมศัตรูนะครับ ยิงไป โอ้รถถังหนักครับ tier 10ด้วย รถถัง สหราชอาณาจักรนะครับ มันน่าจะแข็งอ่ะเราน่าจะยิงยากนะครับ ลองดูแล้วกัน ลองดูฮะ จะเล็ง มันโดนเหมือนจะโดนนะตรงช่องมองนะครับบน turret แต่ ไม่เข้าฮะจะไปยิงเข้าได้ไงวะไม่ใช่ปืน top ด้วยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ขออีกสักนัดได้ไหมเนี่ย ทางนี้สองจิตสองใจ โถ่เว้ยทำไมต้องโผล่อย่างนี้ด้วย โอ้เข้าครับเข้าวะเข้าได้ไง ถามว่าเข้าได้ยังไง แต่มันก็เหมือนจะโดนตรง ช่องมองนะครับบน turret นี่ไง โดนครับผมเนี่ยโดน บ้าเอ้ยโอ้โหยิงช่องมองเราด้วยอะ บ้าจริงๆอุ้ย อะไรเพื่อนอะไร ดันไม่ได้เลยครับลายนี้ศัตรูเยอะมากแน่นมากแต่ลายนู้นรู้สึกจะดันได้นะ ทีมศัตรูตายไปเยอะมากนะครับลายอีกด้านหนึ่งอะ อุ้ยเพื่อน ที110บ้าเอ้ย กระสุนพุ่งลงพื้นฮะ นั่นแหละ เอาได้ spot damage ด้วยครับ เฮ้ย เหมือนเขาจะถอยฮะเขาถอยไปกันบ้านแน่เลย ผมดันแล้วกัน เมื่อกี้เหมือนเห็นรถถังเบาเอ้ยรถถังกลางแถวๆนี้ก็ถอยไปด้วยนะครับ น่าจะมีเพื่อนเรียกกันบ้านแหละเพราะฉะนั้น ดันได้นะครับ ไม่รู้นะอันนี้เดานะถ้าอยู่ก็ยังอยู่ฮะเฮ้ยแต่ไม่ใช่ tier 10อ่ะเป็น IS3 ครับ นี่ฮะเขาเริ่มวิ่งกลับบ้านแล้วครับ ดูได้ spot damage นะโอเค IS3 ผมไม่กล้าออกไปยิงอะกลัวโดนสวนจาก ทางนู้นอุ๊ยนี่ไงนี่ไง มา IS3 ก็ได้ดูล้อพังฮะนั่นไงโดนนะฮะเล็งนานไปหน่อย ไม่น่าเอาข้างออกเลยวะ ตรงนี้แล้วกัน บนเนินเขาตรงนี้น่าจะอุ๊ยนั่นมัน Panther โดนไป เล็งตรงไหนก็ได้นะครับ ปืนเราน่าจะเจาะเกาะเข้าอยู่หรอก ถอยแบบนี้ แบบนี้เอาหาย เฮ้ย ท้าย61ไม่โดนครับ อะไรวะ เราดันมาได้ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับเดี๋ยวท้าย61อีกแล้ว เฮ้ยได้ โดนครับ โดนล้อ <laughs> พังอีบ้าเอ้ย มาอีกสักนัด2 1นี่ไงฮะตานี้ครับเข้าเต็มเต็ม ฆ่าดิฆ่าดิ ล็อกครับไม่ล็อกดีกว่า <laughs> เดี๋ยวไม่อยากล็อก ล็อกยิงไม่โดนแน่ฮะไกลขนาดนั้น เราลงไปในหลุมนี้ครับรู้สึกจะมี IS3 กับ รถ FV คันหนึ่งนะครับ นั่น Panther อุ้ย ไม่ยังไงเอ้าไม่ทันครับกระสุนไปไม่ทัน เฮ้ย FV กำลัง ขับไปแล้วครับ รู้เขาหันกลับมาวะ ใจเย็นเพื่อนใจเย็น เฮ้ยหันข้างแบบนี้ เจ็บครับผม อีกสักนัดไหม อู้ถอยมาตายครับผม โอเค ข้างหน้านู้น เขาน่าจะหลบอยู่หลังก้อนหินนะมั้ง Leopard PTA นะครับ ปะ ใจเย็นใจเย็นอย่าสแปมฮะ โอ้ยสแปมอะไรเนี่ยรู้แล้วครับมี minimap เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห โอ้โหรางกระสุน ซ่อมฮะไม่งั้นหัวหลุดแน่มีโอกาสหัวหลุดเฮ้ยใจเย็นเพื่อน เรายิงเขายากนะครับเพราะเขาโผล่มาจาก turret อะ แต่เขายิงเราง่ายครับ โอเคถอยไปละ เขาถอยไปละผมก็จะดันแล้วกันงั้น มาโผล่หน้าออกมา โอ้ไปนู่นแล้วครับ เฮ้ยเฮ้ย นี่ไงเมื่อกี้นายยิงเราขอคืนนะครับ หันเฮ้ยเฮ้ยหันมาแล้วไม่ให้ยิงหรอกจะบอกให้ วิ่งไปแล้วครับ จริงๆถ้าผมสู้กับเขาผมก็แพ้นะเพราะว่า เขาน่าจะโหลดเร็วกว่านะครับ เลือดเราก็น้อยกว่าด้วย เฮ้ย เออนั่นแหละ นี่ไงอุ้ยเขายิงเพื่อนนะโอเค ตายครับผม เหลือ SPG คันเดียวฮะ เวลาเหลือโอ้นาทีกว่านึกว่าจะหมด SPG อยู่นี่ครับล็อกล็อก ล็อกครับ แล้วก็ ส่อง แล้วก็แน่นอนฮะ Ramming Israel GG โอเค ครับผมและสำหรับการเล่น World of Tanks ฉลองปีใหม่ในวันนี้นะครับในคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ละกันนะครับก็ขออวยพรให้เพื่อนๆทุกท่านพบเจอแต่ ความสุขนะครับในปีใหม่นี้เนาะเพราะฉะนั้นก็ติดตามกันได้ในคลิปต่อไปเลยนะครับผมน่าจะเป็นหลังปีใหม่แหละ นะครับสำหรับวันนี้บารอนี่ไปเที่ยวปีใหม่ฮะบายฮะ